สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ทางรายการสองยามขอนำข้อมูลจาก replayflowerc wordpress.com มานำเสนอกับท่านผู้ติดตามรายการสองยามดังนี้ครับ พลซุ่มยิง หรือ sniper เมื่อได้ยินคำนี้หลายคนคงจะนึกถึงผู้ที่มีความสามารถสูงในเรื่องของการยิงปืนระยะไกล แต่หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าพลซุ่มยิง นอกจากจะต้องมีขีดความสามารถในเรื่องของการยิงปืนแล้ว เรื่องของความสามารถอยู่รอดได้ในพื้นที่ต่างๆเป็นระยะเวลานานเช่นในป่าหรือในพื้นที่สิ่งก่อสร้าง หน้าที่ของพลซุ่มยิงก็คือการวางวิถีกระสุนอย่างแม่นยำไปยังฝ่ายข้าศึก ซึ่งทหารในหน่วยต่างๆไม่สามารถทำการยิงได้ ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะระยะทาง ขนาดของกำลังข้าศึกที่ตั้งฝ่ายข้าศึก หรือว่าการมองเห็นจริงๆแล้ว คำว่า sniper นั้น เป็นชื่อนกชนิดหนึ่ง ในประเทศอินเดีย เป็นพวกนกกระจอกประเภทปากยาวๆตัวเล็กบินได้คล่องแคล่วรวดเร็ว เมื่อสมัยที่อังกฤษยึดครองประเทศอินเดีย จะมีทหารของอังกฤษบางกลุ่ม ชอบแข่งขันกันยิงนกชนิดนี้ ผู้ที่สามารถล่านกชนิดนี้ได้นั้น จะต้องมีฝีมือการยิงปืนที่แม่นยำ เป็นมือฉมัง ทหารกลุ่มอื่นๆจึงเรียกทหารกลุ่มนี้ว่า sniper และนี่เองจึงเป็นจุดกำเนิดตำนานเล่าขานของ sniper ในยุคต่อๆมา พลซุ่มยิงนั้นจะต้องเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ สายตาดีหูดี มีสติอารมณ์นิ่ง ซึ่งแต่ละหน่วยเขาจะคัดเลือกเพื่อเข้าเรียนตามหลักสูตรอีกที แต่ที่สำคัญต้องเป็นคนอารมณ์ดีและมีสติ เป็นคำบอกกล่าวจากพลตรีท่านหนึ่งที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว ซึ่งให้ข้อมูลว่า sniper หรือพลซุ่มยิง จะทำการฝึกในรูปแบบเฉพาะ มีหลักสูตรมีเหรียญตรามอบให้ ส่วนอุปกรณ์สำคัญในการฝึกก็มีการใช้กล้องเลนส์ ใช้ปืนยาวในการทำงาน ส่วนเหตุผลที่ต้องมีการฝึกฝนเป็นพิเศษนั้นก็เนื่องจาก sniper เขามีไว้ยิงเฉพาะผู้นำ ผู้หมวด ผู้กองหรือผู้พันซึ่งเป็นผู้นำทุกระดับ พวกนี้มีหน้าที่ตามล่าพวกผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม เป็นคุณสมบัติและการคัดกรองที่สอดคล้องกับความเห็นของสรศักดิ์สุบงกฎ คอลัมนิสต์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งแสดงทัศนะไว้ว่า คนที่จะเป็นพลซุ่มยิงได้นั้น ต้องเป็นโดยธรรมชาติ คือต้องมีอุปนิสัยที่ดำรงตนอยู่คนเดียวได้ ใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากได้ ไปนอนหมกทรายหมกโคลนซุ่มอยู่ได้เป็นวันๆและต้องใจเย็นมากๆต้องผ่านการฝึกที่ละเอียดและโหดมาก ถ้าฝึกได้และผ่านขั้นนี้ไปได้ก็เป็น sniper ได้ มันยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าการใช้ sniper เริ่มขึ้นเมื่อไร แต่ก็มีการสันนิษฐานว่าตั้งแต่มนุษย์มีการใช้ธนู หรือปืนคาบศิลาก็เริ่มมีการใช้พลซุ่มยิงแล้ว โดยมุ่งไปที่ความได้เปรียบในการทำลายเป้าหมาย และไม่มีใครรู้ได้ว่าเป้าโดนซุ่มยิงมาจากทิศทางไหน ในบ้านเราก็มีสมเด็จพระนเรศวรทรงเป็นพลซุ่มยิงอันดับแรกๆเลย เมื่อครั้งที่พระองค์ยิงแม่ทัพพม่าโดยยิงข้ามแม่น้ำสตอง พลซุ่มยิง เป็นหน่วยหนึ่งที่มีความสำคัญในกองกำลังทหารและตำรวจ เป็นเพราะมีความสามารถสูงในเรื่องของการยิงปืนระยะไกล และสามารถทำหน้าที่ยิงเพื่อหวังผลจำกัดการเคลื่อนไหว หรือการปฏิบัติการของข้าศึกจากระยะไกล รวมถึงมีการอำพรางตัว เพื่อไม่ให้ข้าศึกรู้ตัวระหว่างรอยิงพลซุ่มยิงมักจะทำงานร่วมกับพลชี้เป้าเพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยพลชี้เป้าจะทำหน้าที่คุ้มกันให้แก่พลซุ่มยิงในเวลาปฏิบัติงานด้วย ซึ่งพลชี้เป้าจะต้องมีความรู้ในเรื่องการตรวจการ การปรับการยิง แผนที่เข็มทิศ ทิศทางลม อุณหภูมิอากาศ เพื่อช่วยให้ข้อมูลแก่พลซุ่มยิงด้วย ผู้ที่จะเป็นพลซุ่มยิงได้นั้นต้องเป็นผู้ที่มีลักษณะที่พิเศษ ดังตัวอย่างในระเบียบราชการสนาม 23-10 การฝึกพลซุ่มยิง FM-23-10 Sniper Training ของกองทัพบกสหรัฐ ได้มีแนวทางในการคัดเลือกกำลังพลเข้าทำการฝึกเป็นพลซุ่มยิง จะมีข้อพิจารณาอยู่ด้วยกัน 6 ประการคือ 1. แม่นปืน ผู้ที่จะเข้ารับการฝึกเป็นพลซุ่มยิงจะต้องมีความสามารถในการยิงปืนดีเลิศ ถ้าผ่านการแข่งขันทางด้านการยิงปืนหรือการล่าสัตว์มาก่อน จะเป็นข้อได้เปรียบในการคัดเลือกเข้ารับการฝึก 2. ร่างกายต้องพร้อม ผู้ที่จะเข้ารับการฝึกเป็นพลซุ่มยิง จะต้องเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง ถ้าเคยผ่านการเป็นนักกีฬาในประเภทต่างๆ ก็จะได้เปรียบในการคัดเลือกเข้ารับการฝึก 3. สายตาและความสามารถในการมอง ผู้ที่จะเข้ารับการฝึกจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ใส่แว่นสายตา เพราะจะเป็นการเสี่ยงต่อความล้มเหลวของภารกิจเมื่อแว่นสายตาชำรุดหรือสูญหายในพื้นที่ปฏิบัติการ นอกจากนี้จะต้องไม่ตาบอดสี เพราะจะมีปัญหาในการแยกเป้าหมายจากสิ่งแวดล้อม 4. ไม่สูบบุหรี่ ผู้ที่เข้ารับการฝึกจะต้องไม่เป็นผู้ที่สูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่จะเป็นการเปิดเผยที่ตั้งของตนเอง นอกจากนี้การปฏิบัติงานจริงจะต้องอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถสูบบุหรี่ได้เป็นระยะเวลานาน การที่ไม่สูบบุหรี่เป็นระยะเวลานานของผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำจะส่งผลให้ประสิทธิภาพในการยิงลดลง 5. มีความมั่นคงทางอารมณ์สูงกว่าคนปกติ ผู้ที่เข้ารับการฝึกจะต้องเป็นผู้ที่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดีในภาวะต่างๆ เพราะการปฏิบัติงานจริงอาจจะต้องตกอยู่ในภาวะที่มีความกดดันสูง การลั่นไกณเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม เป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่งต่อการปฏิบัติงานของพลซุ่มยิง 6. ความคิดและระดับสติปัญญา ผู้ที่เข้ารับการฝึกนั้นจะต้องเรียนรู้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับขีปนาวิธีของกระสุนในลักษณะต่างๆ การปรับแต่งอุปกรณ์ช่วยเล็ง การใช้วิทยุสื่อสาร การตรวจการและการปรับการยิง เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ การเดินแผนที่และเข็มทิศ การรวบรวมและรายงานข่าวสาร และการพิสูจน์ฝ่ายอาวุธยุทโธปกรณ์ รายการสองยามขอขอบคุณ replayflowerc.wordpress.com ไว้ณโอกาสนี้ครับ และขอให้ผู้ที่ติดตามรายการสองยามทุกท่าน ที่ได้ให้คำแนะนำข้อเสนอ หรือข้อแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ เพื่อเป็นการปรับปรุงให้รายการสองยามมีคุณภาพขึ้น ให้ท่านโชคดีมีความสุขตลอดไป สวัสดีครับ